Juzear Axios Defiant เป็นหูฟังราคา เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ที่กำลังมาแรงในช่วงเวลานี้ เพราะว่าเสียงของมันดี อืม มัน มันก็คงมีเหตุผลเดียวนะที่หูฟังมันจะดัง Hey everyone สวัสดีครับ ผมชื่อทิมมี่นะครับ และวันนี้เรามาทำการรีวิวตัว Juzear Axios Defiant กันนะครับ เป็นหูฟังที่กำลังมาแรงในวงการของหูฟัง in-ear นะครับ ไม่ว่าจะในวงสากลหรือว่าในวงไทยนะครับ เพราะว่าเสียงของมันเนี่ยเทียบกับราคาของมันแล้ว ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าสุดยอดคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเสียงของมันเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเสียงที่ฟังง่าย แล้วถ้ายิ่งคุณเป็นมือใหม่ แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณชอบเสียงแบบไหนนะครับ การที่คุณซื้อตัว Juzear Defiant เนี่ยเป็นอะไรที่มันผิดหวังยากอะพูดอย่างนี้ดีกว่า และเสียงของ Juzear Defiant เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆ คือมันเป็นเสียงที่ออกแนว balance แต่มีความโดดเด่นทางด้านนักร้องนะครับ เบสของมันนี่ก็เยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเยอะเกินไปนะครับ ย่านสูงก็กำลังพอดีนะครับ ส่วนย่านกลางจะเป็นย่านเดียวที่มีการเน้นนะครับทำให้เสียงของคนร้องเนี่ยมีความหนักแน่นเล็กน้อย มีความเต็มนะครับที่มากกว่าหูฟังตัวอื่นในราคาเดียวกันนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ เวลาคุณฟังตัว Defiant เนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเสียงของนักร้องเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆคุณนั่นเองนะครับ มันอยู่ใกล้คุณมากกว่าเสียงเบสและก็เสียงย่านสูง แล้วตอนนี้บางคนก็อาจจะสงสัยว่าด้วยเสียงนักร้องที่มันเยอะขนาดนี้มันจะกลายเป็นเสียงที่ shouty ไหมเหมือนเสียงนักร้องมันมากเกินไปไหมสำหรับผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับเสียงของ Juzear Defiant เนี่ยมันยังคงความ balance หรือความสมดุลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเสียงย่านเบสหรือชอบเบสที่มันหนักแน่นชอบเบสที่มันโดดเด่นนะครับตัว Defiant อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณเพราะว่าเบสของมันต่อให้ดูในกราฟแล้วดูเหมือนเยอะนะครับ ผมว่ามันโดนกลืนโดยเสียงนักร้องนิดนึงแหละ คือคุณภาพของเบสมันก็ดี มันเป็นเบสที่สะอาด มีพลัง มีความสนุกของมันนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่รักเบสมากๆ คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าเบสของตัว Defiant เนี่ยมันขาดความเป็นธรรมชาตินิดหนึ่งนะครับ แล้วนั่นจะเป็นข้อติข้อหลักของผมเลยสำหรับตัว Defiant ก็คือผมรู้สึกว่าเบสของมันเนี่ยมีความไม่ได้เรียกว่าสะอาดเกินไป แต่ว่ามันไม่ค่อยเต็มอิ่มเหมือนเบสชีวิตจริง ซึ่งจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับการทูนเสียงหูฟัง ถ้าคุณอยากทูนเสียงหูฟังที่ออกมาเน้นจุดใดจุดหนึ่งนะครับ จุดอื่นๆ ก็จะรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ได้โดดเด่นเท่าจุดที่คุณเน้นนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอา Defiant ไปเปรียบเทียบกับหูฟังตัวอื่นนะครับ ยังมีข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ต้องพูดถึงนั่นคือเรื่องของรายละเอียด Juzear Axios Defiant เป็นหูฟังที่มีรายละเอียดที่ดีพอๆกับตัว Truthear Hexa เลยทีเดียวหรือไม่อาจจะดีกว่านิดนึงด้วยซ้ำทำให้ในราคาที่ต่ำกว่า ร้อย ดอลลาร์หรือประมาณ สามพัน บาทเนี่ยตัว Defiant เป็นหูฟังที่มีรายละเอียด เยอะที่สุดหรือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่มีรายละเอียดเยอะที่สุด ต่อมาเรามาทำการเปรียบเทียบตัว Defiant กับคู่แข่งตัวอื่นดีกว่านะครับ เริ่มต้นเลยที่ Moondrop Aria สอง นะครับ เทียบกับ Aria สอง นะครับ Juzear Defiant มีเสียงที่เด่นกว่าทางด้านนักร้องนะครับ จะไม่อุ่นเท่าตัว Aria สอง จะฟังไม่สบายเท่าตัว Aria สอง นะครับ แต่ว่าจะมีรายละเอียดและมีความเต็มของเสียงคนร้องที่มากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของเบส ผมรู้สึกว่าเบสของตัว Aria สอง เนี่ยยังคงความเป็นธรรมชาติมากกว่าตัว Defiant นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่รักเบสจริงๆเนี่ยผมยังแนะนำให้เป็นตัว Aria สอง แทนนะครับ เทียบกับตัว Truthear Hexa นะครับ โดยองค์รวมแล้วเสียงของ Hexa เป็นเสียงที่ออกแนวธรรมชาติกว่าเยอะเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกในวิดีโอก่อนๆก็คือ Hexa เป็นเสียงที่ปกติที่สุดในราคานี้แล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงที่ออกแนวธรรมชาตินะครับ ก็ไม่มีตัวอื่นให้ซื้อนอกจากตัว Hexa นะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงออกแนวธรรมชาติเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไปสำหรับคุณนะครับ ตัว Defiant ก็น่าจะเหมาะสำหรับคุณมากกว่า เพราะว่าได้เสียงนักร้องกับเสียงเบสที่มันเด่นขึ้นมานะครับจะทำให้เสียงของตัว Defiant เนี่ยมีความสนุกมากกว่าตัว Hexa ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความที่เป็นธรรมชาติน้อยกว่านั่นเองนะครับสองตัวนี้นะครับเรียกได้เลยว่าเป็นเสียงที่แตกต่างกันมากๆ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Dunu Titan S นะครับสองหูฟังนี้มีความโดดเด่นทางด้านเสียงนักร้องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเด่นคนละวิธีกันนะครับ ตัว Defiant จะเด่นเรื่องความเต็มของเสียงมากกว่าเรื่องความเต็มของต้นเสียงของคนร้อง แต่ว่าตัว Titan S จะเด่นปลายเสียง จะเด่นพลังงาน จะเด่นความมีชีวิตชีวาความสว่างของปลายเสียง ถ้าคุณชอบนักร้องผู้หญิงมากกว่านะครับ ผมก็ยังแนะนำให้เป็นตัว Dunu Titan S นะครับ เพราะความมีชีวิตชีวาและความสว่างเนี่ยมันเหมาะกับเสียงนักร้องผู้หญิงมากๆ แต่ว่าถ้าคุณชอบเสียงนักร้องผู้ชายมากกว่า เพราะคุณชอบความหนักแน่นความเต็มของเสียงนักร้องผู้ชายนะครับ ตัว Defiant ก็จะเหมาะกว่านั่นเอง ส่วนเรื่องของเบสนะครับ ถ้าคุณชอบเบสก็ยังแนะนำเป็นตัว Defiant นะครับ เพราะว่าตัว Titan S เบสมันค่อนข้างจะน้อย และในเรื่องของรายละเอียด ถ้าคุณเน้นรายละเอียดเป็นหลักนะครับ Defiant ก็มีเยอะกว่าตัว Titan S สรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัว Juzear Axios Defiant ในราคาประมาณ สามพัน บาทหรือ เก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ติดท็อป สาม เลยทีเดียวนะครับ และสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบเสียงแนวไหนนะครับ ตัว Juzear Axios Defiant กับตัว Moondrop Aria สอง เป็น สอง ตัวที่ซื้อง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่ามีเสียงที่ฟังง่ายสุด แล้วคุณจะมีสิทธิ์ที่ผิดหวังกับ สอง ตัวนี้น้อยที่สุดนะครับ ก็ Zeos นายทำได้ดีมาก